แม้กระทั่งอาการมันจะเกิดความคิดการเกิดในขณะ ถ้าเทศแบบบาลีก็จะว่าเห็นปฏิจจสมุปบาทการเกิดขณะมัน แต่หลวงตาไม่เป็นหรอกไม่เป็นมวยหรอกเพราะไม่เคยเรียนปริยัติ แต่พูดถึงการปฏิบัติ ของตนแต่ละปีแต่ละขณะ20 กว่าปีที่ฝึกมา ก็พอที่จะเห็น เยอะอยู่ ถ้าไม่เห็น เราสลัดไม่ออกนะเพราะว่าไม่รู้จะสลัดอะไรออกเพราะมันไม่เห็นจริงไหม ถ้าเห็นอาการของมันถ้าเห็นไอ้ตัวนี้แหละมันเป็น องค์กรที่มาทำให้เราโน่นนี่นั่นทำให้จิตเราไม่โปร่งใสไม่สะอาดหมดจดไม่อิสระคือมันจะเห็นเลย อารมณ์ใดก็ตามที่มันมากระทบเราจะเห็นว่าอารมณ์นี้แหละ อารมณ์นี้แหละอารมณ์นี้แหละ เราก็จะรู้ตัวเองรู้สึกตัวทั่วพร้อม มีกำลังเพิ่มขึ้นอีกตามลำดับ ตามความเข้าใจตามสมาธิตามสติปัญญาตามศีลสมาธิปัญญาเป็นยังไงนี้คือเส้นทางเราเดินสังเกตอารมณ์หลักๆคือสังเกตอารมณ์ ถ้าจิตมันสงบระงับแล้วทีนี้อารมณ์เราสังเกตง่ายขึ้น ถ้าจิตมันยังไม่สงบนี่คือทำยังไงก็ไม่สงบหรอกยิ่งไปอยากให้มันสงบก็ไม่สงบอีก แต่เราไม่ได้ภาวนาเอาความสงบแต่เราต้องผ่านเส้นทางของความสงบนะ ความสงบระงับ เส้นทางนี้ก็ต้องจะลัดหรือว่าตรงก็ตามมันก็ต้องไปเส้นทางนี้อยู่แล้ว จริงไหม เราก็จะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างการเกิดดับของขณะมันเปลี่ยนยังไงก็ตามเราก็จะเห็นทันทันทีเห็นทันอารมณ์เห็นทันความรู้สึกเห็นทันอาการเราก็จะเห็นว่ามันแยกออกจากจิตแต่จิตนี้ไปยึดแค่นั้นเองมันถึงทุกข์ถ้าจิตไม่ใส่ใจในสภาวะอาการนั้นๆจิตก็อยู่ปกติจิตก็จะบริสุทธิ์ขึ้นและจิตก็จะมีกำลังพอที่จะเป็นท่านผู้รู้รู้ทุกสิ่งที่มันมากระทบรู้ไม่กระทั่งลมหายใจเข้าออกระบบสั้นยาว ทุกขณะคำว่าทุกขณะ ทุกขณะจิต เพราะมันมีกำลังแต่ต้องอาศัยเวลาเติมกำลัง เติมศีลสมาธิปัญญาให้กำลังใจตัวเองนั่นแหละ จิตใจถึงจะมีพลังงานมากขึ้นสามารถที่จะออกจากทุกข์ถ้าปัญญาไม่มีกำลังไม่สามารถที่จะออกรู้ทั้งรู้ แต่ยังออกจากตรงนั้น ไม่ได้เพราะว่ามันกำลังไม่ถึงไง รู้แล้วติดคุกไม่มีใครก็อยากจะติดคุกหรอกไม่อยากจะจองจำโน่นนี่นั่นหรอกแต่ยังไม่พ้น